พญาครุฑนะครับ2517 ไปที่ลูกค้านะครับ2เหรียญนะครับเหรียญละ107 บาทฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับเหรียญละนะครับ107 บาทฟรีส่งนะครับเก็บเงินที่ปลายทางนะครับสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นคือลูกค้าไม่รับไม่ว่ากันนะครับแต่ส่งกลับตีกลับมาเป็นยาเส้นห่อเบลเลอร์เทอร์นะครับเวลาเราส่งไปนะครับเราส่งไปห่อแค่นี้เองนะครับห่อแค่นี้เองนะครับพญาครุฑ2เหรียญเนาะแต่เวลาลูกค้าตีกลับมาครับตีกลับยาเส้นนะครับเดี๋ยวจะสอบถามลูกค้านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไม2517 ของเราไปทำไมคุณส่งยาเส้นกลับมานะครับไม่รับของนะครับมาฟังกันเลยครับ มาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะตอบว่ายังไง2517 เราหายไปไหนนะครับเราต้องมาติดตามกันแล้วนะครับของแท้นะครับเพื่อนๆ107 บาทฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับ ฮัลโหลครับพี่ เหรียญพญาครุฑที่ตีส่งไปนะครับ2517นะครับ
อะไรนะ
เหรียญพญาครุฑ2517นะครับ214 บาทที่ตีส่งไปอ่ะพี่
ครับผม
แล้วทำไมของกลับมาเป็นยาเส้นนะครับ
มันทั้งหมดอะไร214 บาทนะ
214 บาทพญาครุฑ2517ที่ตีส่งไปอะครับพี่ไม่รับแล้วทำไมของกลับมาเป็นยาเส้นถุงเบลเลอร์เลยอะพี่
พอผมไม่อยู่บ้าน
อ๋อพี่ไม่อยู่บ้าน อ๋อพ
เออี่
ไม่อยู่บ้านแล้วใครตีกลับมาครับของ
ไม่รู้เหมือนกันไงพอส่งมาแล้วก็คอยแล้วพอดีออกไปข้างนอกนะไปทำงานข้างนอกแล้วตอนเนี้ย
โอเคได้พี่เดี๋ยวจะได้แจ้งบริษัทให้เนาะว่า
ครับผม
เป็นพนักงานเนาะขโมยสินค้าแล้วก็ส่งยาเส้นกลับมานะ
ครับ
พี่ยืนยันนะว่าพี่ไม่ได้ใส่ยาเส้นกลับมาให้ตีนะ
ครับ
โอเคถ้านั้นคราวนี้ KEX ต้องหาคำตอบแล้วนะครับว่าจากเหรียญพญาครุฑนะครับ2517ส่งไปนะครับ 2เหรียญเนี่ย214 บาทนะครับส่งไปลูกค้าไม่รับพอไม่รับเวลาของกลับมาทำไมกลายเป็นยาเส้นนะครับโอเคครับพี่ขอบพระคุณมากๆครับเดี๋ยวติจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับ KEX ครับผมแต่เดี๋ยว KEX ก็จะถามพี่อีกนิดนึงนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวไปแจ้งความไว้ก่อนครับผมขอบพระคุณมากๆครับ ครับสวัสดีครับ ใช่เราส่งเนี่ย2เหรียญไปเขาไม่รับไม่ว่าใช่ไหมแต่ว่าตีกลับใช่เก็บปลายทาง214 บาทแต่ตีกลับมากลายเป็นยาเส้นถุงเบลเลอร์เลย ลูกค้า confirm ว่า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคราวนี้เราก็ไม่ได้ว่าลูกค้านะครับว่าผิดเนาะเราไม่ได้ว่าลูกค้าผิดแล้วก็ต้องสืบดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะ โอเคเนี่ยครับเราแพ็คไปแบบนี้นะครับแต่อยู่ดีๆเนี่ยมีถุงบริษัทเคอรี่สีส้มกลับมาแบบนี้พร้อมกับยาเส้นถุงหนึ่งนะอ่ะโอเคหลังจากนี้ขออนุญาตติดตามก่อนนะครับไม่ได้กล่าวหานะครับว่าลูกค้าผิดนะครับไม่ได้กล่าวหาเนาะว่าลูกค้าผิดแต่เหรียญพญาครุฑ2517นะครับเหรียญละ107 บาท